พี่เพียงแต่คิดเอาไว้ในใจ พี่ยังไม่เคยบอกใคร พี่คิดในใจ เท่านั้น ครั้นคิดจะเอ่ยอกเอ่ยปากสั่น ยิ่งคิดยิ่งหวั่น ยิ่งคิดยิ่งตานอุรา พี่เคยนั่งคิดนอนคิดคนเดียว เจ้าคงไม่เคยเฉลียว พี่คิดคนเดียวเรื่อยมา คิดปรงไม่ตกงันงกประมา กลัวน้องจะว่า พี่เผลอว่าจะ ผิดใจ คำที่พี่คิด จนจิต ตัน คำหนึ่งเท่านั้นซ้ำไว้ คำหนึ่งแต่ซึ้งยิ่งคำใด พี่กลับเก็บไว้ในอุรา หากพี่จะเผยเฉลยความใน พี่ควรขึ้นต้นอย่างไรเพื่อน้องจะได้ เมตตา คิดวนจนกลุ่มมันสุมวิญญา อกเอ๋ยมีกล้า ช่างไรปัญญา สิ้นคน
ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับ JKO Variety ครวญเพลงทุกค่ำเช้ากับเจ้าคุณอู พบกันวันละ2รอบนะครับ 6 โมงเช้าและ 2 ทุ่มตรง
เอาคุณแม่มดอย่าเพิ่งไปเฝ้าพระอินทร์นะฮะรอฟังเพลงหลับตาก่อนสิครับเดี๋ยวค่อยไปหลับนะฮะ คำที่พี่คิดจนจิต ตัน คำหนึ่งเท่านั้นซ้ำไว้ คำหนึ่งแต่ซึ้งยิ่งคำใด พี่กลับเก็บไว้ในอุรา หากพี่จะเผยเฉลยความใน พี่ควรขึ้นต้นอย่างไรเพื่อน้องจะได้ เมตตา คิดวนจนกลุ่มมันสุมวิญญา อกเอ๋ยมีกล้า ช่างไรปัญญา สิ้นคน
เอา ตอนนี้ 21 นาฬิกาครับ ปรากฏว่าผู้ฟังของผมทั้งสองท่านเลยนะฮะ ทั้งคุณแสนวิเศษนะครับ แล้วก็คุณแม่มดนะครับ ขอลาไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้วนะฮะ เลยไม่มีใครฟังกันเลยนะตอนนี้